ครับ วันนี้ก็มารีวิวกล้องนะครับ สำหรับในการส่องดูสัตว์ตัวเล็กๆนะครับ กับส่องข้าวนะครับ พอดีมีลูกค้าถามมานะครับ แล้วก็มีคนมาหาด้วยนะครับ มีลูกค้าที่หากล้องแบบนี้มาหาด้วยนะครับ เขามาลองส่องแล้วนะครับ บอกว่ากล้องผมชัดเอามากๆนะครับ ชัดเอามากๆนะครับ ตัวนี้เดี๋ยวเขาจะกลับมาซื้อในวันพรุ่งนี้นะครับ ก็มาดูภาพก่อนนะครับ เขาบอกว่าตัวกล้องที่เขาเคยใช้อยู่ในแล็บเดิมเนี่ยกำลังขยายที่ 2.5 เท่าเท่านั้นนะครับ ส่วนตัวนี้เรียกว่า 40 เท่านะครับ ดูภาพครับ นี่ ภาพตัวนี้เป็นโอลิมปัสนะครับ หลายๆท่านที่ถามเข้ามาผมทางเพจทาง Facebook นะครับ ก็ด้วยความที่ไม่เคยเห็นกล้องนะครับ ก็อาจจะไม่มั่นใจนะครับ ในคุณภาพในความชัดของกล้องนะครับ แต่ว่าเมื่อกี้ที่ลูกค้าเขามาดูเขาบอกว่ากล้องชัดเอามากๆเลยนะครับ ชัดเอามากๆ คือส่องเห็นขนยุงอะนะครับ ส่องเห็นขนยุง ส่องเห็นหนวดยุงเนี่ย มันก็ชัดไหมอะ <laughs> ดูนะครับ ดู อันนี้ผมซูมที่ตัวกล้องนะ ต้องบอกว่าผมซูมที่ตัวกล้องขยาย ไม่ใช่ว่าซูมที่มือถือนะ ดูครับ ดู อันนี้ส่องให้ดูสัตว์ก่อนนะครับ นี่ นี่นะครับ มองสองตาชัดกว่านี้นะครับ มองสองตาเห็นชัดกว่านี้ รายละเอียดดีกว่านี้นะครับ อ่ะ เดี๋ยวผมจะซูมที่ตัวมือถือ นี่คือผมซูมที่ตัวมือถือนะ ถ้าเรามองผ่านตาเนี่ย จะเห็นภาพแบบชัดแบบที่ผมซูมมือถืออย่างเงี้ย จะเห็นแบบเนี้ย ชัดๆอย่างนี้เลย จะเห็นตาเขา จะเห็นหนวดเขา จะเห็นขนเขาแบบนี้เลยนะ ดูครับ นี่ แล้วก็ส่วนเมล็ดข้าวนะครับ ก็อย่างที่เห็นนะครับ ว่ามันชัดเอามากๆนะครับ ชัดเอามากๆ อันนี้คือภาพยังเป็นภาพเริ่มต้นอยู่นะครับ ภาพยังภาพเริ่มต้นอยู่ อ่ะ เดี๋ยวผมจะซูมไปที่นะครับ ไปที่แบบสูงสุดเลยนะ 4 หรือว่า 40 เท่านั่นเองนะครับ เลขตรงนี้เป็นเลข 4 นะครับ คูณคู่ตา ซึ่งคู่ตาเราเป็น 10x นะครับ หรือว่า 10 เท่า 10 คูณนี่เองนะครับ 10 คูณ 4 ก็จะทำให้ได้เท่ากับ 40 เท่านะครับ อ่ะ ไปดูภาพเริ่มต้นตั้งแต่ 0.8 นะครับ ไปจนถึง 40 เท่านะครับ ดูครับ นี่คือภาพที่ 0.8 นะครับ ดู ครับ เม็ดข้าวเนี่ย เขามาส่องเมื่อกี้ไม่พูดอะไรเลยนะครับ พูดแต่โอ้โหโอ้โหโอ้โหอย่างเดียวนะครับ กล้องที่เขาใช้ในแลบเป็น Carl Zeiss นะครับ แต่ตัวนี้โอลิมปัสนะครับ ซึ่ง ก็ที่ผมมาทำคลิปนี้เพราะว่ามีลูกค้า ไปงานอบรม ที่ที่หนึ่งนะครับ ซึ่ง เขาจัดงานอบรมนะครับ แล้วก็ได้ส่องผ่านกล้อง Carl Zeiss นะครับ ซึ่งว่า น่าจะชัดอยู่ในระดับหนึ่งนะครับ แต่เมื่อกี้ที่เจ้าหน้าที่เขามาเขาบอกว่าตัวนี้ชัดกว่า แล้วก็ กำลังขยายเนี่ยค่อนข้างจะเยอะกว่านะครับ เขาหากล้องที่เอาไปทำพวกมอดข้าวนะครับ พวกมอดข้าวนะ แล้วก็ มาดูตัวไฟตัวนี้ซึ่งมีความพิเศษนะครับ ไฟตัวนี้ ก็อย่างที่บอกครับมันปรับโหมดได้เดี๋ยวผมให้ดูนะครับ ปรับโหมดยังไงครับ ดู ณตอนนี้เราส่องเมล็ดข้าวส่องยุงกันอย่างนี้ ภาพเป็นอย่างนี้ใช่ไหมครับ แล้วเดี๋ยวผมจะปรับโหมดไฟให้ดูนะครับ นี่ ภาพก็จะเปลี่ยนแล้วนะครับ เห็นไหมครับ เจ๋งมากนะครับ อย่างเจ๋งนะครับ นี่ก็ตรงนี้เขามี โหมดปรับนะครับ เห็นว่าไฟตัวนี้เห็นเขาบอกว่าราคาค่อนข้างสูงนะครับ มี on off มีโหมดนะครับ มีปรับแสงเร่งหรี่นะครับ แล้วก็มาดูเรื่อง ฝา เมื่อกี้ผมก็ไม่มีความรู้เรื่องว่าฝาเขาอะไรยังไงนะครับ เจ้าหน้าที่เขามาบอกว่า ตัวฝาเนี่ยมีส่วนสำคัญตรงที่ว่า ใช้ในงาน ของเขาอะนะครับ ซึ่งถ้าเกิดว่า เป็นฝาสีขาว จะส่องข้าวอะไรแบบเนี้ยภาพได้ไม่ค่อยดีเท่านะครับ ภาพได้ ไม่ดีเท่านะครับ คือมันจะขาวเหมือนกันไปหมดเลยนะครับนี่ผมให้ดู นะครับ ภาพมันก็จะขาวแบบนี้ไป เนี่ยนะครับ อันนี้ผมจะไม่ปรับโหมดไฟนะ ดูนะครับ ภาพก็จะขาวแบบนี้ ขาวๆแบบนี้นะครับ เดี๋ยวนะ ลองขยายดู ประมาณนี้นะครับ แต่ถ้าเกิดว่าเรา มาเปลี่ยนนะครับ มาเปลี่ยนตรง เป็นสีดำนะครับเขาบอกว่าภาพมันดีขึ้น มันก็จริงครับ คือไอแสงมันมากระทบตรงนี้นะครับ แล้วก็มันไม่สะท้อนขึ้นนะครับสำหรับสีดำ นะครับ ก็เขาบอกว่าอันที่จริงแล้ว มันใช้ได้ ทั้งสองแบบนะครับ อยู่ที่งานนะครับ อยู่ที่งาน ดูครับ พอตัวข้าวเป็นสีขาว มันตัดกับสีดำด้านใต้ ภาพอะไรมันก็จะชัดขึ้น นะครับ แบบนี้ แล้วก็มารีวิวให้ดูอีกอันนึงก็จะเป็นเรื่องของตัว ฐาน แบบนี้นะครับฐานแบบนี้ซึ่ง ฐานแบบนี้ก็จะมีการปรับ แสงเร่งดีได้นะครับเร่งดีนี่เรียกว่าไฟด้านใต้นะครับไฟด้านใต้ แล้วก็ถ้าเป็นตัวนี้ น่าจะไว้ใส่กับไฟด้านบนนะครับแต่ ไฟด้านบนเนี่ยจะมีช่องอยู่ด้านหลังนะครับแต่ตอนนี้ไม่ได้ใส่ไฟด้านบนนะ เดี๋ยวผมก็จะ ให้ดู ว่าเอากล้องตัวเดิมนะครับผมจะเอากล้องตัวเดิม ย้ายนะครับมาใส่ตัวนี้ นะครับ ย้ายใส่ตัวนี้นะครับ แล้วก็เอางานตัวเดิมเนี่ยที่ส่องเนี่ยนะครับ มาดู ให้ดูนะครับดูไฟส่องด้านใต้ นี่ ปรับขอกล้องแป๊บนึงนะ นี่ครับ นี่ มาดู ส่องจากด้านใต้ภาพก็จะออกมาเป็นแบบนี้นะ ดูครับ ก็เหมือนว่าจะเห็น รอยแตกอะไรของข้าวหรือว่าถ้าตัวข้าวมีมอดข้าวเขาเช็คแล้วเนี่ย ก็ เหมือนว่าจะเห็นไข่ของมอดอะไรประมาณนี้นะครับ นี่ ก็เรียกว่าเป็นไฟล่างนะครับผมก็ยังไม่เคย ทำคลิปรีวิวตัวไฟล่างนะครับก็ ขี้เกียจเก็บ ตัวฐานขี้เกียจตั้งนะครับลูกค้าไปก็เอาขึ้นมารีวิวให้เราได้ดูเลยนะครับ ชัดมากชัดมากกล้องชัดจริงๆครับลูกค้าก็เมื่อกี้มาไม่พูดอะไรเลยวู้วู้วู้อย่างเดียวเลยนะครับ <laughs> มาดู ตัวยุงนะครับ ถ้ามาส่องตัวยุงเนี่ยก็ ถ้าเราอยากเห็นตัวผิวยุงเนี่ย แล้วมาใช้ไฟแบบเนี้ย ก็อาจจะไม่ค่อยเหมาะเท่าไหร่นะครับเดี๋ยวเราจะมาลองใช้ไฟตัวนี้ เสริม นะครับมาดูว่าไฟตัวนี้จะช่วยได้ไหมนะครับ ตำแหน่งเดิมนะครับตำแหน่งเดิม เนี่ย พอใส่ไฟข้างบนไปจะไม่เห็น ความแตกของเม็ดข้าวชัดเจนไม่เห็นเลยใช่ไหมครับไม่เห็นเลย ไม่ค่อยเห็นเหมือน เมื่อกี้นะครับ แต่ตัวยุง ตัวแมลงนะครับก็เห็นได้ชัดขึ้นนะครับเห็นขนยุงนะครับทุกคนคิดว่ามันทำงานได้ไหมนะครับ ค่อนข้างจะดีมากนะครับ นะครับ ก็ จบคลิปรีวิวเรื่องตัวกล้องแล้วก็ตัวเรื่องไฟฐาน ในการส่องแมลงไว้เท่านี้นะครับผม